ค่ะต้องเรียนว่าการเดินทางเยือนต่างประเทศของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเนี่ยเป็นการเดินทางต่อเนื่องตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งใหม่ๆนะคะซึ่งเป็นการส่งสัญญาณไปยังหลายประเทศทั่วโลกว่าประเทศไทยพร้อมที่จะ ขยายความร่วมมือด้านการค้าการลงทุนนะคะเพื่อที่จะดึงดูดการลงทุนเข้ามาในประเทศสร้างเม็ดเงินแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจประเทศที่ซบเซามานานครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะคะที่จะเป็นการเปิดประตูประเทศไทยเชื่อมกับหลายประเทศซึ่งครั้งนี้ก็เริ่มต้นจากการเดินทางไปที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะก็เป็นการขยายผลหลังจากที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินได้เคยเยือนประเทศฝรั่งเศสในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะก็ครั้งนี้ก็จะได้มีโอกาสพบหารือกับทางประธานาธิบดีฝรั่งเศสท่านมานูเอลมาครงนะคะต้องเรียนว่านอกจากการเดินทางครั้งนี้นะคะจะเป็นการยกระดับความสัมพันธ์เชื่อมความสัมพันธ์ของระหว่างสองประเทศแล้วแล้วก็มีเป้าหมายนะคะที่อยากจะติดตามแล้วก็หารือเกี่ยวกับสาขาที่ทั้งสองฝ่ายมีศักยภาพโดยเฉพาะในเรื่องของ อุตสาหกรรมป้องกันประเทศเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นะคะแล้วก็อาจจะมีรายละเอียดอย่างอื่นที่อาจจะเป็นกิจกรรมคู่ขนานที่จะได้พบหารือกับทางภาคเอกชนต่อไปค่ะ ต้องเรียนว่าการเดินทางเยือน สาธารณรัฐอิตาลีครั้งนี้เป็นการเยือนอย่างเป็นทางการครั้งแรกของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะคะก็ มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะส่งเสริมความสัมพันธ์แล้วก็ขยายความร่วมมือในสาขาต่างๆนะคะที่ทั้งไทยและอิตาลีมีศักยภาพร่วมกันนะคะอย่างเช่น ในด้านพลังงานหมุนเวียนนะคะการท่องเที่ยวเชิงกีฬา ด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และเภสัชกรรมแล้วก็ด้านกลาโหมแล้วก็รวมถึงก็จะมีการเชิญชวนให้อิตาลีนะคะมาลงทุนในไทยในสาขาที่อิตาลีมีศักยภาพแล้วก็ทั้งสองฝ่าย มีความสนใจร่วมกันอย่างเช่นในด้านแฟชั่นแล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์นะคะด้านการเกษตรและอาหาร ด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ด้านพลังงานเป็นต้นนะคะก็ต้องเรียนว่าครั้งนี้นะคะจะ ได้ไปขอการสนับสนุนจากอิตาลีนะคะในเรื่องของฟรีวีซ่าเชงเก้นนะคะซึ่งเป็นนโยบายที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยพยายามที่จะผลักดันนะคะไทยให้ได้มี หนังสือการเดินทางที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะคะเดินทางได้ในหลายประเทศทั่วโลกแล้วก็จะเป็นการไปเร่งรัดการเจรจา เอฟ ที เอ ไทยสหภาพยุโรปนะคะเพื่อให้มีการสรุปได้เร็วขึ้นเพื่อยกระดับการค้าการลงทุนระหว่างสองประเทศร่วมกันแล้วก็ครั้งนี้นะคะจะเป็นการให้สัตยาบันในกรอบความตกลง พี ซี เอ ระหว่างไทยกับสหภาพยุโรปนะคะแล้วก็ครั้งนี้ก็จะได้มีการขอบคุณอิตาลีที่สนับสนุนให้ไทยเข้าสมัครเป็นสมาชิก โอ อี ซี ดี นะคะซึ่งการเข้าเป็นสมาชิก โอ อี ซี ดี เนี่ยก็จะนำไปสู่การยกระดับประเทศให้เทียบเข้ากับสากลแล้วก็เพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันของประเทศไทยในอนาคตได้ค่ะแล้วก็อีกประเด็นสำคัญนะคะในการที่เยือนอิตาลีครั้งนี้นะคะก็จะได้มีการ หารือเรื่องแรงงานไทยนะคะที่เดินทางกลับจากอิสราเอลให้ได้มีโอกาสทำงานในประเทศอิตาลีในอนาคตค่ะ การเดินทางเยือนญี่ปุ่นครั้งนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินก็จะเข้าร่วมเวทีนิเคอิ Forum of Asia ครั้งที่ ยี่สิบเก้า นะคะซึ่งถือเป็นเวทีการประชุม หนึ่งในเวทีที่สำคัญที่สุดของเอเชียเรานะคะก็จะมีทางผู้นำทางการเมืองผู้นำทางเศรษฐกิจนะคะได้เข้าร่วมมากมายครั้งนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็จะมีโอกาสขึ้นไปปาฐกถาด้วยก็คาดว่าจะได้รับความสนใจ อย่างสูงนะคะจากผู้ที่เข้าร่วมงานเพราะว่าประเทศญี่ปุ่นเองเป็นประเทศที่ลงทุนในประเทศไทยสูงที่สุดในอาเซียนนะคะนอกจากการเข้าร่วมการประชุมนิเคอิ Forum of Asia ครั้งที่ ยี่สิบเก้า นะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็จะใช้โอกาสเดียวกันนี้นะคะในการพบหารือกับภาคเอกชนนะคะเพื่อที่จะ แสดงแสวงหาความร่วมมือยกระดับการค้าการลงทุนของทั้งสองประเทศนะคะก็ได้รับทราบว่าครั้งนี้นะคะจะได้พบกับผู้บริหารบริษัทเอกชนที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเป้าหมายของไทยเช่นด้าน Smart Electronics นะคะ บี ซี จี แล้วก็ธุรกิจการค้าและสถาบันการเงินค่ะการเดินทางเยือนสามประเทศครั้งนี้นะคะ นอกจากจะเป็นการยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วนะคะก็จะเป็นการแสวงหาโอกาสการค้าการลงทุนของประเทศไทยนำเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศเพื่อที่จะกระจายรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงค่ะ